คุณผู้ชมคะและสำหรับซีรีส์ชื่อดังของเกาหลีใต้ที่คนไทยติดตามกันเป็นอย่างมากทาง Netflix นะคะ Hometown Cha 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 พระเอกก็เป็นที่ชื่นชมอย่างมากนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้แฟนคลับไม่เฉพาะในไทยทั่วโลกเลยก็อาจจะรู้สึกสับสนนะคะว่าจะชื่นชมพระเอกคนนี้ต่อไปหรือไม่นะคะสำหรับคิม ซอนโฮนะคะหลังจากที่มีข่าวอื้อฉาวออกมาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับคนรักเก่าถึงแม้จะเขียนจดหมายยอมรับว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นแต่ก็น่าคิดนะคะว่าปฏิกิริยาของแฟนคลับทั้งในไทยในเกาหลีใต้จะมองเรื่องนี้อย่างไรเส้นบางๆอาจจะอยู่ที่เรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งและทัศนคติของผู้คนเกี่ยวกับคนดังด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพนาค่ะ
โฮมทาวน์ชาชาชาถ้าเป็นสายโรแมนติกมีหมอนกี่ใบข้างตัวต้องเอามาจิกกันจนเล็บเขียวพี่
ภาพลักษณ์สุภาพบุรุษแห่งชุมชนประมงเมืองชายทะเลกงจิน
เดียวว่าเรื่องนี้แหละ
จากซีรีส์เกาหลีชื่อดัง Hometown Cha Cha Cha
เขามาล้อมโมเมนต์ เยอะ
จนโด่งดังสูงสุด
เหตุผล
แต่ว่าชีวิตจริงนั้นกลับเจอมรสุมข่าวฉาว จากปัญหาความสัมพันธ์อันร้าวฉานกับแฟนเก่าที่เกี่ยวข้องถึงกรณีการทำแท้ง จนมีจดหมายจากทางเจ้าตัวออกมากล่าวขอโทษ ทำให้เกิดความเห็นจากชาวเน็ตหลายประเทศออกมาหลายทิศทางค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลี จากศูนย์เกาหลีศึกษา สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มองนะคะว่า กรณีข่าวฉาวที่เกิดขึ้นกับคนดังนั้นอาจมองได้สองด้าน ถ้าหากกรณีทำผิดกฎหมาย เส้นทางอนาคตอาจจบลง แต่หากรอดพ้นทางกฎหมาย สังคมก็อาจมองว่าเป็นเรื่องของศีลธรรม ขณะที่อีกด้านก็มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่สามารถแยกแยะได้ค่ะ
มันก็แตกออกเป็นสองด้านนะครับความคิดเนี่ย
ค่ะ
ผมผมคิดว่าสองด้านเนี่ยยังห้าสิบห้าสิบกันอยู่ หมายความว่าด้านหนึ่งก็ยังคงมองจริยธรรมแบบเดิมว่านักแสดงซึ่งเป็นคนบุคคลสาธารณะเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีความประพฤติที่ดีงาม อันนี้คือฟากหนึ่งส่วนอีกฟากหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็มองว่าเราเข้ามาสู่ยุคใหม่แล้ว ความเป็น
ค่ะ
professional เนี่ยมืออาชีพเนี่ย เขาแสดงดีก็ต้องปล่อยเขา มันคือการแสดงซึ่งคุณก็รู้ว่ามันคือการแสดง
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเดือนกรกฎาคมปี
ครับ
สองพันยี่สิบ อันนี้มันจะมีผลย้อนหลังไหมคะอาจารย์
เอ่ออันนั้นก็คงต้องไปพิสูจน์ทราบกันว่า
อืม
เอ่อ ว่าในกรณีที่ตรงนั้นเนี่ยถ้าตรวจพบว่าเป็นการกระทำที่ที่ยังอยู่ในระหว่างที่มีความผิดอยู่เนี่ย นะครับอันนั้นก็ยังถือว่าเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายฮะ
กว่าจะได้รับการตอบรับในระดับแถวหน้า ทั้งตัวศิลปินต้นสังกัดต้องใช้เวลานานหลายปี และทุ่มงบประมาณมหาศาล กรณีการเกิดข่าวฉาว อาจต้องยอมรับกระแสกดดันจากสังคม และยอมแลกกับสิ่งที่สร้างมาค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ กรณีที่เกิดขึ้นกับคนดังฝั่งตะวันออกอย่างเกาหลีใต้ อาจจะมีกระแสกดดันจากสังคมไม่ต่างจากตะวันตก หากเรื่องนั้นไม่ไปละเมิดทางกฎหมายค่ะ
ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกันว่า ศีลธรรมกับความสามารถเนี่ย คนจะให้น้ำหนัก ด้านไหนมากกว่าแต่ว่าถ้าเอาเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอๆกัน
อืม
ถ้าเกิดดูนะฮะถ้าเกิดดูน่าจะพอๆกันทีนี้สื่อเกาหลีเนี่ยถามว่าสื่อเกาหลีเนี่ย ให้ความสำคัญ ในกรณีแบบนี้ไหมผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ไม่เกินวันสองวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยเกาหลีเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าช็อก อะไรมาก
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าสื่อเกาหลีมองว่าทุกคนมี
ค่ะ
แต่ว่าใครถูกจับได้นึกออกไหมฮะคือ
ค่ะ
คือมันมีกันหมดแล้วฮะจะมากจะน้อยแต่ว่าใครถูกจับได้แค่นั้นเอง
ถ้าไปดูเรื่องกฎหมายการทำแท้งทางสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาได้รายงานผลการศึกษานะคะว่า จนในปี สองพันสิบเก้า พบสถิติการทำแท้งมากกว่า ห้าแสน คนถึง หนึ่งล้านคนแต่ละปี จนสสในสภาเริ่มผ่อนปรนและขอให้ศาลสูงเกาหลีใต้มีมติโหวต โดย เจ็ดในเก้า เสียงนะคะมีมติว่าหากทางรัฐบาลไม่แก้กฎหมายฉบับนี้ภายในปี สองพันยี่สิบ จะถือว่าการทำแท้งที่ผิดกฎหมายเป็นโมฆะ จนประกาศให้การทำแท้งเป็นไปอย่างเสรีอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ กรณีที่อายุครรภ์ไม่เกิน สิบสี่ สัปดาห์ และเหตุผลจำเป็นอย่างอื่น ปัจจุบันนะคะ กระแส เคป๊อป และ เค-ดราม่า ของเกาหลีใต้นั้น ได้รับการสนใจไปทั่วโลก นอกจากจะเน้นการผลิตเทคโนโลยีแล้ว ในปี สองพัน ที่ผ่านมา เกาหลีใต้ยังเน้นการส่งออกด้านวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ อุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้นั้นเป็นอีกอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้หลักนะคะ โดยมีเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น แอล จี และ Samsung สนับสนุนเงินทุน ยิ่งช่วงหลังได้รับงบประมาณจากรัฐบาล ได้มีหน่วยงานที่ชื่อคอกก้า ภายใต้กระทรวงวัฒนธรรมของเกาหลี ช่วยส่งเสริมการสร้างสรรค์เนื้อหา ผู้เชี่ยวชาญมองว่ากระแสความโด่งดังจากเกาหลีใต้นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะว่าผ่านการฝึกฝนอย่างหนักและวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน โดยเลือกการนำเสนอผ่านทางแพลตฟอร์มเทคโนโลยีของตัวเอง อย่างสตรีมมิ่งของ Netflix โดยคาดว่ากระแสเหล่านี้น่าจะได้รับความสนใจและอยู่ในระดับโลกไปอีกนานค่ะ มณีนาฏอ่อนพนา ThaiPBS รายงาน